Isuzu นะครับ LS นะครับคันนี้นะครับเป็น4ประตูนะครับ รูปทรงก็เป็น4 วินใช้ได้อยู่ทีเดียวนะครับ คันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาสอบถามเจ้าของรถดูนะครับ เจ้าของรถก็เจ้าของเมเจอร์ไทเนี่ยนะครับ ที่เด่นสะดุดตาคือแม็กครับแม็กมันค่อนข้างที่จะสวยและใส่แล้วก็ เลยซุ้มอ่ะพูดได้ง่ายเลยซุ้มนะครับเดี๋ยวค่อยถามเจ้าของดูนะครับเดี๋ยวดูเขาใช้แม็กอะไรนะครับของ Hamer นะครับของ Hamer ขนาด265นี่ครับ265 70 R16 นะครับ แม็กตัวนี้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ ใส่แล้วมิตินะครับมันจะออกมา โอ้ออกเรียกว่าล้นซุ้มเลยทีเดียวนะครับ โฉมหน้ารุ่นนี้นะครับบก.ไม่เคยขับแต่ขับก่อนรุ่นหน้านี้นะครับเป็นรุ่น120แรงม้าเครื่อง 3,000 นะครับบก.เคยซื้อใช้นะครับเป็น 4x2 นะครับ อันนี้มันเป็นรุ่นหลังบก.อีกนะครับ แรงม้าเท่าไหร่นะเครื่อง 3,000 นะครับ เห็นเจ้าของรถบอกว่ามันเป็น80กิโลวัตต์นะครับคูณออกมาทอนจากวัตต์นะช่วงนั้นเป็นช่วงที่อีซูซุ ในเบอร์ชัวร์จะเขียนเป็นวัตต์นะครับก็ต้องไปหา นะครับทอนออกมาก็เห็น เจ้าของรถคันนี้ก็ทอนออกมาได้ประมาณสัก นี่ครับ120แรงม้าครับ นี่ครับคุณอังนะครับเจ้าของเมเจอร์ไทยจังหวัดเชียงใหม่คุณอังคันนี้นี่เป็นปีอะไรนะครับอีซูซุคันนี้
2003 2004ครับ
2003 2004นะครับรหัส LS นี่คือรุ่น 4 Win
ครับ Limited Slip
อ๋อมันใช้ตรงนี้เลยเหรอ Limited Slip LS ก็เท่ากับเฟืองท้ายมีอาวุธให้นิดหน่อยก็คือ Limited Slip
ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมสนใจยางตัวนี้ครับยางตัวนี้เนี่ย Offset มัน ต้องคุยเรื่องแม็กกับยางด้วย Offset มันออกมาค่อนข้างล้นซุ้มทีเดียวครับ
3 เซนครับ
แม็กลายนี้นี่ของ Hammer
ครับเป็นโดย Lenso Thailand ครับ
อ๋อของ Lenso นะครับของ Lenso Offset เท่าไหร่ครับแม็กตัวนี้
แต่ตอนนี้ศูนย์ครับ
แม็ก Offset 0โอ้โหออกมาดีมากเลยนี่265 70 R16 ใช้ยางอะไรครับตัวนี้
นี่ Continental AT ครับ
Continental AT นะครับเป็น AT ดอกที่ค่อนข้างที่จะ สวยงามทีเดียวนะครับตัวนี้ราคาแรงไหมครับราคายางตัวนี้ครับ
อยู่ที่ 4,000 ถึงเดี๋ยวนะประมาณ 4,500 ถึง 5,500 ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดอกตรงนี้ก็ค่อนข้างห่างนี่นิ้วก้อยวางได้นะครับวางแนวขวางนี้นะครับอ๋อนี่จะสลับกันตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้อย่างนี้อันนี้อย่างนี้
นี่ยิ่งเล็ก
อันนี้ นะครับมันจะสลับกันแต่ข้างในนี้ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะครับแต่ก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับที่ผมถ่ายวันนั้นของตัว Maxxis นะครับพูดง่ายๆนะฮะอันนี้ก็จะละเอียดกว่าแต่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆ นะครับในการสลัดโคนเป็นยาง AT นะฮะ
ชอบตัวนี้ตรงที่อันนี้มันเป็นกระบังตั้งขึ้นมา
อ๋อครับ รุ่นนี้นี่ซื้อมาตั้งแต่แรกๆเลยไหมครับ
หมายถึงรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับซื้อ ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว
10 กว่าปีแล้วครับตอนนี้ มีทำอะไรบ้างครับช่วงล่าง
ก็อัปเกรดช่วงล่างเป็นของ Iron Man
เห็นมีโฟมเซลเป็นกระบอกอะไรครับ
โฟมเซลล์ กระบอกขาวครับ
กระบอกขาวนะครับ
รุ่นนี้มีแต่กระบอกขาวครับ
รุ่นนี้มีกระบอกขาวนะครับก็ จริงๆถ้าขนาดนี้ใช้กระบอกขาวก็โอเคแล้วเพราะไม่ได้บรรทุกอะไรเลย
ครับ
นะส่วนใหญ่ก็เป็นวิ่งกระบะเปล่า
ครับ
นะครับ ก็จะใช้เปลี่ยนเฉพาะโช้คใช่ไหมครับช่วงล่างแหนบเนิบเดิม
แหนบเดิมครับเปลี่ยนตรงเตงครับ
เปลี่ยนตรงเตงนะครับ
เพื่อยกขึ้น2 นิ้วครับ
ใช้เป็นไอรอนแมนกระบอกขาวนะครับตัวนี้นะครับ
อันนี้ที่ต้องยกเพราะต้องหลบเนี่ยครับหลบซุ้มหน้า
ไอ้ของเดิมแม็กของอีซูนี่มันจะหุบ มันจะออฟเซ็ตจะบวก
พอดีซุ้ม
อ๋อจะพอดีเลยใช่ไหม
เป็น จะพอดีซุ้มไป
พอใส่อันนี้เข้าไป
มันก็ลดออกมานิดหนึ่ง
แม็กกว้างเท่าไหร่ครับ
อันนี้ 8.5 ครับ
อ๋อ 8.5 ใช่โอ้โหมันออกมาต้องนิ้วครึ่ง
เดิมมัน 7 ครับ
อันนี้จริงๆถ้าแม็ก8แม็ก8ออฟ0มันก็จะปิ่มๆ
ครับก็ออกอยู่ดีเพราะ7นี่มันพอดีเป๊ะเลยครับ
อันนี้ 8.5 ก็ทำให้ ทรงสวยอิ่มซุ้ม ข่าวว่าจะขายนะครับคันนี้
ครับจะเปลี่ยนเล่นข้ามค่าย
อ๋อจะเล่นข้ามค่ายแล้วนะครับโอ้ถ้าขายไม่กี่บาทบอกผมนะ <laughs> จริงๆคันนี้เป็นโฟวิดนะครับเดี๋ยวดูภายในกันครับผม ผมเจอรถสวยๆหรือจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะได้จังหวะผมก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยนะครับเอามาลงให้ท่านผู้ชมคลิปนะครับ พูดถึงนะครับรูปทรงมันก็โอเคนะครับสำหรับอีซูซุคันนี้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดารุ่นนี้นะครับ นี่เกียร์ธรรมดานะครับ5เกียร์นะครับ โฟวินจะใช้ระบบกดปุ่มอยู่นะครับนี่ครับ 2S 4S 4 โล 4 โลนี้ยังต้องจอดใช่ไหมครับ น่าจะต้องจอด
จอดครับจอด
เพราะเกียร์คนละลูกกันนะครับ เรี่ยวแรงคุณอังยัง เดิมๆ
ครับ
ทุกอย่างเดิมหมด
ครับก็
standard
ครับซ่อมบำรุงเปลี่ยนกรองอากาศอะไร
อ๋อครับครับ
ตามระยะทางครับ
เดี๋ยวผมจะลองขับวนๆแถวนี้ดูนะครับ เวลาบก.ทำคลิปนะครับถ้าเจ้าของรถเขาให้ได้ขับนิดๆหน่อยๆผมก็ถือว่าเป็นบุญนะครับบุญเท้านะครับบุญตูดบุญมือนะครับได้ขับแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะได้ความรู้เพิ่มเติมได้ feeling นะครับคันนี้รู้สึกเจ้าของเขาก็ นอกจากโช้ค4ต้นแล้วนะครับเจ้าของยางใส่นี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่คุณอัง คุยเลยคุณอังใช้อะไรครับ
จานเบรก Nexter
จานเบรกนี่นะครับนี่ครับมองเข้าไปนะครับจานเบรกเซาะร่องนะครับคุณอัง
มีภาพตัวอย่างข้างนอก
นี่ภาพตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นโอ้ไม่ธรรมดานะครับใช้นี่ครับ Nexter เดี๋ยว Nexter เป็นยังไงเดี๋ยวถาม เจ้าของร้านดูนะครับ นี่เจ้าของร้านเอาจานเบรก Nexter ตัวไหนครับผม
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะครับ Pro Spec นะครับเบรกนะครับโรเตอร์นะครับ
ตัวสเปคครับ
ที่ใช้ตัวนี้มีร่องไม่ได้เยอะเนาะ
ครับ
ร่องมันประมาณสักสายสี่ร่องผมเห็นด้วยตานะใช่ไหมขวางขวาง
หนึ่งสองสามสี่ห้าด้านหลังเนี่ย
อ๋อครับครับมาประมาณนี้นะครับอ่ะคุณนาง
ครับ
ไอตัวจานเบรก Nexter มันดีไงคุณนาง
ก็อย่างที่เราทราบกันเรื่องของการซ่อร่อง
ครับ ครับ
ครับมันก็จะช่วยทำความสะอาด
ครับ
ครับแล้วก็เนื้อของจานเบรกอะครับมันก็ใช้โลหะที่แข็งกว่าค่าปกติ
ครับ ครับ
มันก็ทำให้เราใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานขึ้น
ก็สึกหรอน้อย
ครับ
นะครับอ้าวแล้วงี้ถ้าผ้าเบรกกินไม่ลงอ่ะ
ผ้าเบรกมันก็ต้องเขาเรียกนะ
ต้องสมดุลกัน
ใช่ครับตัวผ้าเบรกเราก็อัปเกรดขึ้นไปด้วย
อ๋อครับแล้วใช้ผ้าเบรกของอะไรครับ
คือผมลองใช้อยู่สองยี่ห้อครับ
ครับ โอ้ลองใช้2ยี่ห้อ
ครับ ครับตอนแรกก็ผมก็ใช้ Nexter คู่กัน
Nexter คู่กันโทษทีราคาเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ประมาณ
ครับ อันนี้ประมาณถ้ารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ประมาณ
ครับ
4,500
4,500 ก็คือคู่หนึ่ง
ครับครับ
4,500 นะครับ คู่หนึ่งอันนี้มีผู้จำหน่าย Next ตัวนี้ใช่ไหม 4,500 คู่หนึ่ง
แต่อันนี้มันของ D-Max นะครับถ้าเป็นของ
ครับ
Revo ก็ประมาณ 7,000 ครับ
อ๋อถ้าเป็นของ Revo 7,000 นะครับถ้าเป็นพูดง่ายๆไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันครับ
ไม่เท่ากันแต่ละรุ่นนะครับโอเคแล้วตอนแรกใช้ผ้าเบรก
ครับ ของ Nexter ตัว
ของ Nexter
Pro ครับคู่กันมา
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนครับ
ผมอยากลองว่าสินค้าในเกรดเดียวกันเนี่ยคุณภาพต่างกันยังไงครับก็
ครับ มันเป็นเครือเดียวกันไหม
ไม่เชิงเครือครับแต่เคยทำงานร่วมกันแล้วก็แยกกัน
ไม่ใช่ไม่เครือเดียวกันครับ อ๋อครับครับ แล้วปัจจุบันนี้ใช้อะไรครับ
ก็ตอนนี้ลองตัว Googai Spider ครับ
ตอนนี้ที่ใช้ Googai Spider
คือสีเนี่ยสีเดียวกันสีเขียวๆเหมือนกัน
ครับครับอ๋อ Googai นี้บก.ก็ใช้อยู่ตัวนี้นะครับตัวนี้ Spider กล่องนี้โอ้โหมัน ญี่ปุ่นเป๊ะๆเลยนะมันก็คือใช้เทคโนโลยีของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ ในการผลิตนะครับแบคทีเรียวัตถุดิบ
ครับ
นะครับของญี่ปุ่นได้ป่ะครับ
ก็ใช้ know how ครับจาก
ใช้โน้ตฮาวจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้แล้วเป็นไงครับผลการได้ลอง
feeling สองตัวนี้คนละอย่าง
ยังไงครับ
ครับอันนี้จะออกแบบนุ่มๆหน่อยคือเบรกอยู่ทั้งคู่ครับแต่อันนี้จะแบบจิกๆหน่อย
อืม อืม
คือแล้วแต่คนจะชอบว่าชอบสไตล์การเบรกแบบไหน
อืม อ๋อเบรกนุ่มคือ
ครับ แบบสุภาพเราจะแบบเวลามันหยุดอะครับมันจะหยุดแบบเหมือน พร้อมๆกันคือเป็นทั้งคันแต่อีกอันนึงเนี่ยจะเบรกแบบหน้าทิ่มนิดนึง
อ่า อ่า หน้าทิ่มหัวทิ่มเลยอ๋อประมาณนี้นะครับอันนี้พูดถึงเราไม่ได้พูดถึงเบรกหลังใช่ไหม
ครับอันนี้มันจะเป็นการช่วยกันในรวมคือเบรกหลังเนี่ยผมเดิมๆเลย
อ่า ครับ เบรกหลังของโรงงานเดิมๆ
ครับ ผม อัปเกรดจากข้างหน้าเป็นหลักครับ
นะครับ ครับ เพราะส่วนใหญ่นี้เบรกหน้าจะหมดก่อน
ครับ
นะครับสึกความสึกหรอของเบรกหน้าจะมีก่อนนะครับ นะครับอันนี้คือใช้ตัวนี้ถ้าเป็นตัว Spider ตัวนี้กูไกราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 3,000 ครับ
ประมาณ 3,000 นะครับถ้าของ Nexter ตัวนี้นะครับ
พอๆกันครับ
พอๆกันนะครับอ่ะคราวนี้ใครเป็นสาวกของยี่ห้ออะไรนะครับก็ มาที่เมเจอร์ไทยเชียงใหม่ได้เดี๋ยวบก.จะไปลองวนๆรถคันนี้ดูนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของใช้วิธีการยกนะครับข้างหลังนี่เปลี่ยนตรงเตงเอานะครับข้างหน้าเป็น torsion bar นะครับตรงเตงก็ต้องไปหาตรงเตงที่อยู่ในระดับยก2นิ้วนะครับเพื่อให้ข้างหน้ากับข้างหลังนี่ balance กันก็ลงตัวนะครับสำหรับใครที่มี Dmax Cab4 นะครับรุ่น LS ประมาณปีนี้นะครับ และอยากจะแต่งออฟโรดได้นะครับเฟืองท้ายเป็น Limited Slip นะครับ รุ่นนี้ก็ใส่พวก diff ลง diff lock ข้างหลังได้ถ้าอยากจะตัด Limited Slip ออกนะครับ โอ้บก.ก็เมื่อก่อนก็มีมังกรทองนะครับยูสุขับอยู่ เดี๋ยวดูรอยต่อปูนนิดนึง เกียร์ธรรมดา สมัยก่อนยุคนั้นก็ต้องเกียร์ธรรมดากันหมดอะ ช่วงล่างใช้ได้เลยเก็บรอยต่อปูนซีเมนต์นี้ผมว่าใช้ได้เลยนะ ลองเบรกเขาหน่อยเมื่อกี้เขาบอกว่า มันจะจิกๆหน่อย <laughs> จิกจิกจิก นะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับอันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ 2S 4S ปกติก็คือ 2S ยืนพื้นนะครับที่ปุ่มตรงนี้แล้วกดปุ่ม 4S มันก็จะขึ้นนะครับ ตำแหน่ง 4S มีกระพริบไม่ขึ้นด้วยเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ นี่ครับถ้ากระพริบกระพริบนี้มันก็น่าจะยังไม่ติดหรือเปล่านะครับกดอีกที นี่ 2S นะ 4S มันยังไม่ติดนะครับ จอดเกียร์ว่างอยู่แล้วนะครับกด CL เลย เอ๊ะหรือว่ามันเหมือนมันติดแล้วนะเดี๋ยวลองดู ติดแล้วติดแล้ว นี่ขับเคลื่อน4ล้อ ถ้าขับเคลื่อน4ล้อก็คือเกียร์หนึ่งนี่ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับมันก็สามารถที่จะ walk นะครับ speed ได้นะครับ โอ้โหหนืดมากหนืดมาก ผมเปลี่ยนมาเป็น 4S นะครับ 4S นี่นะครับ ยังไงก็ต้อง ให้ไฟนิ่งนะครับใช้ระบบเดียวกับรุ่นใหม่อยู่นะถ้าไฟกระพริบแปลว่ายังไม่ติดนะครับ ถ้าผมกด 2S เท่ากับ 2S ยังไม่ถอนนะนี่ครับถ้าไฟกระพริบอยู่นี่ยังไม่นั่นนะบางทีต้องเคลื่อนหรือเปล่า มันก็มีปัญหาเรื่องการถอนเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ถอนกันง่ายๆเดี๋ยวกด 4L ต่อ ปึ้ง อันนี้ติดแล้วเนี่ย ดังตึ้งเลยนะอันนี้ใช้เกียร์อีกลูกแล้วนะครับถอนไป 4S ถอนแล้วได้ยินเสียงเลยลองวิ่ง 4S ดู นะครับ เห็นรถเขาจอดอยู่ไม่มีอะไรก็ ขอยืมเขาขับ อยากมีประสบการณ์ก็ต้องขอนะครับตอนนี้ผมจะถอนจาก 4S นะครับไป 2S ดูสิถอนยากไหมกดปั๊บ ต้องรอนิดหนึ่งก็คล้ายๆกันกับรุ่นปัจจุบันกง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  ไปว่าเขามากเดี๋ยวก็ถูกสาวกเขาด่า เขารักเขาเขาชอบเขายี่ห้อนี่บางคนเขาก็รักมาก ตายเพื่อยี่ห้อได้ ถอนไงวะเนี่ย หลุดละหลุดละนะครับการถอนก็ต้องให้ไฟฟ้ามันดับไปนะครับให้มันดับไปนะครับ ก็เป็นรถนะครับ 4x4 4 wheel ที่ถ้าหยิบจับได้ในราคาที่ไม่แรงมากนะครับซื้อมาแล้วมาต่อยอดด้วยการนำมาลุยก็เป็นอะไรที่โอเคนะครับถ้าเราได้สภาพที่ค่อนข้างที่จะดีๆนะครับคันนี้บำรุงด้วย Liqui Moly แล้วก็ช่วงล่าง Iron Man นะครับ เราสามารถที่จะมาใส่พวก diff lock นะครับเสริมได้นะครับทำให้เดินเบาๆสามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้ก็เสียงเครื่องยนต์สไตล์อีซูซุก็ประมาณนี้นะครับสมัยก่อนผมขับ ไอ้เจ้า 3,000 เทอร์โบมังกรทอง120แรงม้าก็เสียงประมาณนี้ นะครับ แต่ผมชอบจริงๆนะแม็ก 8.5 แม็ก 8.5 ออฟเซ็ต 0 สวยจริงๆมันล้นอ่ะมันล้นอ่ะแต่จะเตะตาคุณตำรวจหรือเปล่านี่ก็เรื่องของคุณเองนะแต่มันสวยนะฮะมิติมันทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับออกข้างด้วยไม่ยีราฟเกินไปนะฮะ นี่ครับ ได้มาลองก็หาเรื่องหาราว ทดสอบนะครับไปเรื่อยนะครับ เจ้าของเขาไม่มาด้วยก็เอาเต็มที่ดีกว่านะเดี๋ยวลองดูจะขึ้นไหมเนี่ยเอียงๆอย่างเงี้ยนะ 4x2 ถ้าเป็นรถ free differential นี้ก็ ไม่รอดแต่นี้เป็นเต็บเดี๋ยวดูกันครับว่าเต็บไปได้เปล่า อยู่แถวทุ่งนามีงูป่าวะ ยิ่งกลัวๆอยู่ด้วย กลัวเยอะอ่ะลองดูมาคนเดียวถ่ายคนเดียวเอาวะโอเคนะครับได้ทดสอบแล้วก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Dmax Cab4 คันนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับใครมีจะมาบำรุงช่วงล่างก็เรียนเชิญนะครับที่เมเจอร์ไทยเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นรถของเจ้าของร้านอ่ะเห็นเจ้าของร้านบอกจะซื้อ Rocco อีกคันหนึ่งนะจะเอาแบบคันนู้นนะครับเนี่ยครับ2020นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับโฉมใหม่เดี๋ยวผมมีคิวไปถ่ายคันนู้นต่อครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ผ้าเบรกกูไกผ้าเบรกคุณภาพเทคโนโลยีญี่ปุ่นเพื่อความปลอดภัยโดยเมเจอร์ไทยเชียงใหม่ 087 474 5399